โอ้ยใครเนี่ย หนูมานั่งเฝ้าแม่ตรงนี้เหรอลูก ดึกแล้วหนูยังไม่นอนเหรอ ทุกคนจะบอกว่าแม่กินไอ้นี่ กินกล้วยฉาบ เนี่ย แล้วนางอยากกิน นะ นางอยากกินนางมาเฝ้าแม่โอ้ยน่าสงสาร ให้กินไหมอ่ะดู แล้วหนูไม่นอนนะคะ หนูไม่นอนหนูมานั่งตากพัดลมนี่อยากกินกล้วยฉาบกับแม่อ่ะ แม่ให้คำหนึ่งแล้วหนูไปนอนนะหนูไปใส่ชุดนอนกันนะ ดูทำหน้าดิเอ้ย ทำไมทำหน้าแบบนั้นนะเกิดคนสวย คนสวยของแม่ มามาเอาขอแม่มา มามา ขอแม่สวยๆอ่ะอ่ะเอ้ย คำเดียวนะคะ คำเดียวนะคะโอเค พอยัง พอละ พอละ บ๊ายบาย